ดีครับพี่ๆเพื่อน พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง YouTube บอย พระรองนะครับ พระย่อยพระรองนะครับ ย่อยๆสไตล์เรานะครับ บอย พระรองทำ อี พี ที่หกไปนะครับเป็นชุดเหมา สามร้อยรวมส่งนะครับ ทำไปลงไป ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ ก็ ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ก็มีพี่ๆสนใจโทรมาอยู่ สองสาม คนนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ไม่ทันนะครับ ลองมาดูชุดนี้นะครับ อี พี ที่เจ็ดนะครับ เท่าเดิมนะครับ สามร้อยเท่าเดิมพี่ๆดูเอานะครับ ว่ามันคุ้ม กับเงินสามร้อยพี่ๆหรือเปล่า หรือพี่ๆมีมุมจะไปต่อได้ไหม อย่างนี้นะครับ นี่นะครับชุดสามร้อย ดูเอานะครับ หมดนี่นะครับสามร้อยบาท พี่ลองคิดดูนะครับว่าพี่ๆไปเดินซื้อ ตามแผงพระตามสนามพระ พี่ๆจะซื้อได้ไหมครับสามร้อยนี้ครับลองลองคำนวณดูครับ เดี๋ยวบอยพระรองจะไล่ให้นะครับทั้งหมดนี่เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นขุนแผนกุมารสมบัตินะครับ วัดไผ่ล้อม ปีสี่เจ็ดนะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม นี่ ที่หนึ่ง องค์ที่สองนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับ เป็นกระดูก กระดูกแกะนะครับ แกะเป็นนี่แหละ เสือ ไม่มีรอยจานนะครับ นี่ครับคิด คำนวณดูครับว่าสามร้อย ซื้อได้ไหม นี่จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ เช่นเคยนะครับ ไม่ได้ประกันนะครับเป็นชุดเหมาไม่ได้ประกันนะครับพี่ๆเพื่อนดูแค่ชอบดูแค่มีมุมนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว มี มีกิ่งอยู่นะครับ เสียงดังอยู่ ต่อไป อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ดุลนะครับ รุ่นสร้างมณฑปนะครับวัดบุรพารามสุรินทร์ อุดกิ่งเหมือนกันนะครับมีกิ่งอยู่นะครับ ต่อไป อันนี้เป็นเหรียญกระไหลกระไหลเงินหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ นะครับตัวตัด พี่ๆดูเอานะครับ โอ้ สองห้าสองศูนย์นะครับ จังหวัดอุดร อันนี้จะเป็นเม็ดแตงนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลัง ก็แล้วก็ ต่อไปนะครับ จะเป็นรูปหลวงปู่โตสองบานนะครับ อันนี้เขียนไว้วัดถ้ำสิงโตนะครับถ้ำสิงโตทองอันนี้วัดประดู่ชิมพีนะครับ ดูให้ชอบดูให้มีมุมนะครับแล้วค่อยเอาไปนะครับพี่ๆเพื่อน อันนี้จะเป็นปก ปกหลวงปู่ศิลป์ละวัดละหารใหญ่นะครับ นี่ ปกรูปเหมือนหลวงปู่ศิลป์วัดละหารใหญ่นะครับ ระยองครับ อืมอันนี้แท้แน่นอน ต่อไป อันนี้เป็นเหรียญธรรมจักรนะครับ เหรียญธรรมจักรหลวงพ่อพูนวัด วัดไผ่ล้อมนะครับ นี่นะครับวัดไผ่ล้อมนะครับ เหรียญพระธรรมจักร นี้จะเป็นเหรียญต้มยาครั้งที่ร้อยหนึ่งศูนย์สองหลวงพ่อพรม หลวงพ่อพรมนะครับ อันนี้ก็ขายกัน ร้อยสองร้อยก็น่าจะ น่าจะขายได้อยู่นะครับ แต่ให้ไปด้วยครับ ผม อันนี้จะเป็นเต่าหลวงปู่ขำ อำเภอนาเชือกนะครับ มหาสารคามนะครับ ครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น เหรียญห้าเหรียญพยัคฆ์ห้าแผ่นดินนะครับหลวงปู่แสงนครพนมนะครับ นี่สวยๆเลยครับพี่ๆเพื่อน เหรียญห้าพยัคฆ์ นี่สวยมากครับ ต่อไปอันนี้เป็นจตุคามนะครับ จตุคาม อันนี้ก็เป็นพระผงสรงน้ำหลวงปู่แสงเหมือนกันนะครับให้ไปอีกหนึ่งกล่อง อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ สวยมากครับ หลวงปู่อุดมทรัพย์ ลงยาเหลืองนะครับเหลืองอลามนะครับสวยงาม นี่นะครับตอกเลขโค้ด พวกนี้พระแท้แน่นอนครับไม่ต้องสงสัยเลยครับ เก็บ ไว้เผื่อแพงนะครับเผื่อแพงเผื่ออนาคตแพง หรือว่าไปออกต่อก็ได้นะครับกับราคานี้นะครับสามร้อยบาท พี่ๆดูเอานะครับว่าคุ้มไหม คุ้มค่อยปิดนะครับมีมุมค่อยปิดนะครับ โอเคบอย พระรองก็ไล่ ให้ครบแล้วนะครับ อี พี พิเศษ อี พี ที่เจ็ด เพราะ อี พี หกลงไปแป๊บเดียวนะครับ ปิดไปเรียบร้อยก็เลยอยากจะทำอีกชุดหนึ่งนะครับมีแค่อีกชุดนี้ชุดเดียวนะครับหมดแล้วนะครับของ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับนี่เลยนะครับ แนะนำนะครับพี่ๆ ท่านไหนที่สนใจจริงๆครับแนะนำนะครับ สายด่วนเลยครับ โอเค อี พี นี้บอย พระรองก็ ไล่ครบแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี เนี้ยพีหน้านะครับพี่ๆเพื่อนๆลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ